ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือสวยๆจากคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหานะคะของขวัญของฝากนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้คุณลูกค้าขาสวยไหมจ๊ะคุณลูกค้ารับผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ แจ้งบอกว่ารับผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ ลายแคนนะคะ คุณลูกค้าขาทำไมถึงบอกว่าลายแคนคุณลูกค้าเห็นแคนข้างล่างไหมนี่เลยคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายแคนสวยๆจ้าคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลย แล้วผ้าถุงผืนนี้นะคะ ใส่กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ คุณลูกค้าคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าราชินีสีฟ้าน้ำทะเลใส่ได้ค่ะ สีเหลืองใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะสีชมพูบานเย็น สีชมพูได้ทุกเฉดเลย คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษคุณลูกค้าขา 2,590 บาท 2,590 บาท จากปกติ 2,999 บาท วันนี้คุณลูกค้าคะกับผ้าไหมแท้ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาพร้อมด้วยของขวัญของฝากสุดพรีเมียมเลยคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลวันแม่ปีนี้นะคะ เรามีนะคะมารายกรผ้าขาวม้าน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ